สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้มาแล้วคิวงานของสาวน้อยคนเก่งจากชานุมานกับดวลเพลงชิงทุนสัญจรพี่น้องจังหวัดชลบุรีรอรับความสุขความสนุกกับน้องแอ้มและศิลปินท่านอื่นๆได้เลยนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ทางดวลเพลงชิงทุนมีแจ้งรายละเอียดของงานมาดังนี้วันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายนนี้มาพบกันณตลาดนินจาอมตะตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปท่านจะได้พบกับแฟรงค์พักขชนพร้อมศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ก้านทองทุ่งเงินตรีชัยนรงค์พร้อมเหล่าแชมป์จากรายการดวลเพลงชิงทุนดำดัดสกรแอ้มชลธิชาปีใหม่เยาวภาขิมพิชาพรเพชรคทาวุฒิและเป้วีรศักดิ์และพิธีกรสาวรับเชิญน้องใหม่ไอรินซิไวเวอร์ เอฟ ซี แฟนคลับน้องแอ้มและทุกๆศิลปินที่จังหวัดชลบุรีรอส่งกำลังใจให้กับน้องๆได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องแอ้มไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแอ้มชลธิชาดวลเพลงชิงทุนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ